อ่ะตีตีตี ตีก๊อปปิ้ว
ปุรินออกรอบ
ตีก๊อป ตีก๊อปปิ้ว ก๊อปปิ้ว
อืมเอาออกรอบออกรอบ
ตีก๊อป
อ่ะตีเลยลูก
ตีก๊อปปิ้ว
เห็นป๊าป๊าตีแล้วอยากตีมาก
ปิ้ว
อืม อ่ะ เขี่ยลงหลุมเลยลูก
นี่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 เดี๋ยวฟ้าสอนฟ้าสอน อย่างนี้อย่างนี้ จากนี้ หนึ่งสองสาม โอ้ โอ้โห
อุ้ยเกือบลงแล้ว
ตี ตีตีอ่ะ ฮึบ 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 อ่ะ ตีฮึบฮึบเอ
เย่ตีลงแล้วครับปุริน
๊ โอเคไป ไปไป ไปไป
อ้าวโอเคโอเค
อ๋อ หนึ่ง สอง สามปิ้ว โอ้โห
ปุรินพยายามมาก
สองมือสองมือสองมือหนึ่งสองจับสองมือจับสองมือ อึ๊บอืม
อืมเอาลูกเอาให้ลงเลยปุรินเอาให้ลงเลยลูก อืม
เอ๊ะ
โอ้โหเก่ง ลงหลุมแล้วลงหลุมแล้วครับ
เอ๊ะอีกทีนึงอีกทีนึง
อ่ะปุริน
อ่ะอีกทีนึง
เอาไปไหนละ